สวัสดีครับเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ช่อง TUTU Channel TV วันนี้นะครับ เรามาดูหมูเด้งที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียว เป็นกระแสมากไม่ไหวต้องมาดูนะฮะนี่
เดี๋ยวหมูเด้งจะอาบน้ำแล้ว
ใช่ฮะหมูเด้งอาบน้ำเก้าโมงตอนนี้เราแปดโมงครึ่งแล้วนะคะผมเดี๋ยว เรารีบไปกันเพราะว่าโซนฮิปโปก็อยู่ค่อนข้างไกล
Let's go
ทุกคนนะคะ ถ้าจะผ่านไปดูหมูเด้งเราจะผ่านโซนละมั่งก่อนนะคะนี่
ละมั่งละมั่ง
เดี๋ยวตอนนี้เราจะไปเช่ารถกอล์ฟก่อนนี่ไป
เจอแล้วไป
จะได้ไปถึงที่ดูหมูเด้งไวๆ
เท่าไหร่ไม่รู้
ไม่รู้
ครั้งที่แล้วเรามาห้าร้อยบาท
จริงเหรอโอ้ ตอนนี้เราได้รถกอล์ฟของเรามาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูน้องหมูเด้งกัน เขาบอกว่าหมูเด้งนี่คนค่อนข้างเยอะนะคะ เดี๋ยวเราไปดูก่อนว่าคนเยอะหรือเปล่า แต่ถ้าคนไม่เยอะเดี๋ยวเราไปดูเลย แต่ถ้าคนเยอะจริงๆอ่ะแบบคิวรอนานมากๆ เดี๋ยวเราจะไปดูอย่างอื่นรอก่อนนะคะผม ไปลุย โหทุกคน โห คิวยาวมาก คาปคาปิบาร่านี่ดู
โอ้ยไหวปะเนี่ย
เหี่ยวไปเลย โหทุกคนแค่ทางเข้านะ ยาวมากข้างในยาวกว่าอีก นี่ โคตรยาวเลยอ่ะทุกคน
หมูแดงบ๊ายบายกลับเลยเด้อ
ดูดวงรั้วเหล็กนะ
ตื่นเต้นไหมลูก
ตื่นเต้น นี่นะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะใกล้ได้ดูหมูเด้งแล้ว ใกล้แล้วฮะ นี่ทุกคนออกแล้ว
จะปล่อยเข้ายัง
เด้งเด้ง จะเด้งแล้วเนี่ย พี่ปล่อยเร็วๆ
เต้งดิ <laughs> หันมาดิ
มาแล้ว
ไปไปไปแล้ว
ไปไปกระจกไปกระจกไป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 
กินแล้วเรากินข้าวเสร็จก็มีข้าวมาแจก
ไหนหมูเด้งลูก
หมูเด้งอยู่นี่ หมูเด้งอยู่นี่ อุ้ยน่ารักอ่ะ โหน่ารักมากเลยทุกคนเฮ้ยแม่แม่โจนา เฮ้ยหมูเด้งตื่นแล้วหมูเด้งตื่นแล้ว อุ้ยน่ารัก หมูเด้งตื่นแล้วตื่นแล้ว
แม่มะลิ
แม่โจนา
อืม
อืม น่าอุ้มตอนนี้
เดี๋ยวโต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 เด้งเด้งเด้ง
อ๋อที่เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
กินแล้ว
โอ้
ออกมาหน่อยจะกินเขาจะกินนมป่ะ
ภูมิใจ ที่ได้เห็น
ดูผ่านกล้องก็ได้
ใช่สตูดิโอไลฟ์นะครับผม
โผล่หน้ามาหน่อยลูกจะกลับแล้ว
เดี๋ยวก็มาดูใหม่อีกรอบหนึ่งก็ได้
ตัวนี้ดูง่าย
เออใช่แต่แต่คิวก็ยาวเกินเนาะ ยาวเกิน
นี่เขาต่อ สิบนาทีแล้วเห็นแต่ตูดหมูเด้ง รอต่อไป
น่ะขอให้ได้แบบแบบท้าย
แหมะไปแล้วเนี่ย
ฮะ หมูเด้งแม่แล้ว
นอนแล้วเหรอตายแล้ว
ตายแล้ว
เฮ้ยตายยังไม่หลับตากระพริบแป๊บๆอยู่
จริงเหรอ
ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาลุก
แม่บัง เห็นหมูเด้งอยู่ใต้คอม
ไม่มีผม
ตรงนี้นะคะคือโซนสิงโตขาว ถ้าดูในแมปคือสิงโตขาวแต่ดูไม่ดูไม่เหมือนเลยเดี๋ยวต่อไปเราจะไปที่โซนสองนะคะ เป็นโซนการแสดงเพราะว่าตอนนี้สิบโมงแล้วไปดูพาเลทเพนกวินไม่ทัน เดี๋ยวเราจะไปดูเป็นพาเลทนกกาบบัวนะคะผมตรงนี้อยู่โซนสองไปลุยกันเลย ตอนนี้เรามาอยู่ที่โซนของกรงนกนะคะผม
ขอบคุณครับ
นี่ทุกคนเข้ามาเจอแล้วนะคะผมหนึ่งชนิด
เฮ้ยนกอะไร
เดี๋ยวตรงนี้จะมีบอร์ดชื่ออยู่ถ้าเกิดใครอยากมีความรู้ใครอยากจะมีอะไรเขียนเอาไว้เดี๋ยวผมถ่ายรูปเอาไว้นะเดี๋ยวจะได้ไปดูชื่อไว้ด้วย
ไปดูสิ
จากเมื่อกี้ คล้ายไก่ฟ้า แล้วไม่ใช่แต่ดูไม่น่าใช่อ่ะ โอ้อ้าวไป ยุงจ๋า โอ้ทุกคนเราเจอนกยูงแล้วครับผม
โหใกล้ชิดมาก
ใกล้ชิดมากอันนี้เขาปล่อยเดินใกล้มากเลยนะ
อือ
โอ้ทุกคน ในนี้มีน้ำตกด้วยนะครับผมว้าว โอ้ทุกคนที่นี่ในโซนนี้มีสกายวอล์กด้วยนะคะทุกคนเนี่ย ได้เห็นนกบินด้วย ตอนนี้เราอยู่ในโซน Wildlife Animal นะคะเราจะมาดูโซนทางใต้น้ำโลกใต้น้ำ โอ้ทุกคน เขาบอกในนี้มีจระเข้ด้วย เดี๋ยวดูนะ ทางนี้
<laughs> ตื่นเต้นอะไร
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
เฮ้ยตัวอะไร
นากครับผมทุกคนนี้คือนากนะคะ
หน้าภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรนะ
นี่นะ Otter
ออเดอร์ใช่ไหม
otter ใช่ นี่น่ารักก็ มีตัวเดียวเหรอตัวอื่นอะ อันนี้นะคะเป็นกลุ่มปลา
น้องหลับเหรอไม่หลับหรอกครับลืมตาแป๋วเลยแต่ยังไม่ยอมขยับเขยื้อน
อะไรเหรอ อุ้ยฮิปโปอะ
ใช่
ของจริงของปลอม
นี่ภาษาใช่ครับสวัสดีครับน้องสวัสดีครับ
คิดว่าจริงนะ จริงจริงจริงมันขยับ
จริงจริงจริงใช่
เฮ้ย
คุณหนูนอนแช่น้ำ
แปลว่านอกจากจะมีโซนหมูเด้งตรงนั้น
ตัวอะไรครับ
อันนี้น่าจะเป็นตะภาพนะครับทุกคนจากที่ดูเท้าเป็นแบนขาเป็นแบน น่าจะเป็นตะภาพ
อันนี้เขาเรียกว่าปลาแรด
ปลาแรด
มันจะมีโหนกเห็นไหมคล้ายๆมีนอตรงนั้นข้างหน้าเขาเรียกว่าปลาแรด
เดี๋ยวทุกคนก่อนที่เราจะลงอุโมงค์ใต้น้ำดูขอดูฝั่งนี้ นี้มีอะไรนะ โอ้ทุกคน
พี่ลงไปอุโมงค์เลย
นอกจาก งั้นเดี๋ยวเราดูฝั่งนี้กันว่าฝั่งนี้เขามีอันนี้คือตัวกินมดยักษ์นะทุกคน
โอ้แล้วมดจะตัวขนาดไหนเนี่ย
มดก็ต้องพอดีรูปากมันนะน่าจะเล็กเล็กเล็กปกติแหละแต่แค่ตัวมันใหญ่
นี่ไงมันหามดกินอยู่มั้งเนี่ย
เอออุ๊มันน่าจะหา มันน่าจะใช้จมูกของมันมาพันกับตัวไม้แล้วก็เขย่าให้มดตกลงมา
มันเป็นงวงเหรอ
ใช่ คล้ายๆช้างอ่ะ
น่าจะร้อนน่าดูนะไม่รู้จะ
ดูดูรอยแล้วดูขนมันเยอะมากเลย
โซนอะไรครับ
ตอนนี้เราอยู่ในโซน Forest of Asia นะครับโซนนี้เป็นโซนที่เหมือนจำลองสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในป่าของแถบเอเชีย
ผมก็เจอ
นี่ตกใจหมดเลย
สวัสดี
ห้ามจับ
โอ้ยรวยนะนี่มีตังค์เยอะเลยเนี่ย
จากที่ฟังตอนนี้นะคะมีเสียงกรีดกรารเยอะมากตอนนี้ โอ้ นี่นะครับค้างคาวโอ้
ไอ้สีแดงๆนี่คืออะไรอะ
คงเป็นอะไร
อ๋อหลอดไฟ
ตรงนั้น นี่นะครับทุกคนนี่คือค้างคาวเพิ่งเคยเห็นค้างคาวนอนกับหัวแบบนี้นะเนี่ย
อันนี้เขาเรียกว่า
เขาเรียก
ค้างคาวแม่ไก่
อ๋อค้างคาวแม่ไก่
ใช่ป่ะนี่ไง
ค้างคาวแม่ไก่ภาคกลาง
ใช่เป็นค้างคาวที่พิเศษมากเพราะมันออกลูกเป็นไก่ได้
ไม่ใช่อะ
มันเลยชื่อค้างคาวแม่ไก่
ไม่ใช่ละตอนนี้ที่นี่กำลังโดนควบคุมโดยลิงแล้วนะครับผม
ดูบอกเขาสิเนี่ยเขาบอกว่าห้ามปีนเนี่ยปีนอยู่ได้ จัดการเลย อ่านหนังสือไม่ออกหรือไง บอกว่าห้ามปีนห้ามปีนเห็นไหมเนี่ย
นี่ปี นี่นอกจากปีนเล่นกะละมังด้วยแก เล่นกะละมังด้วยอ่ะ อันนี้เฮ้ยนี่ตรงนี้ก็มีสมเสร็จอีกตัวหนึ่ง
อุ้ยอ้วนปึกเลย เนี่ย
มะ โหตัวนี้โคตรอ้วนเลยอ่ะ
หมูผสมช้างอ่ะ
เออคิดว่า
ครึ่งหลังครึ่งหลังเป็นหมูครึ่งหน้าเป็นช้างเหรอ
แปลว่า
หนึ่งไงจระเข้
นี่จระเข้ จระเข้น้ำจืดอยู่นี่
ไม่น่าจืดแล้วมั้งน้ำขนาดนี้ ปลาว่าน่าจะเค็มๆนิดนึงนะดูจากน้ำแล้ว
ทำไมอ่ะ
ไม่น่าจืดอะดำขนาดนี้
แต่ดูเต่าสบายมากแบบนี่สามตัวนั้นนอนอาบแดดอยู่
กำลังคุยกันอยู่
ชิลมากอะ
โจมโจม โจมโจม
ตรงนู้นป่ะไอ้ก้อนเล็กๆนั่นป่ะ
ไอ้ที่พี่ไปเอาไส้กรอกตรงนั้นเขาเรียกว่าอะไรเลี่ยงเลี่ยงเมืองหนอง
ดูตรงนี้ต่อ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับทริปเขาเขียวของวันนี้นะครับ เราใช้เวลาประมาณครึ่งวันด้วยกันในการเที่ยวที่นี่โดยรวมทั้งหมดนะคะ ถ้าเกิดใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดติดตามให้ด้วยนะคะผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย โหพอหมูเด้งมานี่ ดังขึ้นเยอะเลยนะเนี่ยที่นี่ ไป บ๊ายบาย
เวลาบ่ายโมงตรงเป็นไง
เป็นลม เดินเยอะมาก
ดีนะมาแต่เช้า
ใช่ฮะมาตอน
มาเช้าก็เยอะ
มาตอนนี้ก็เยอะ
บ่ายโคตรเยอะ ดูซิจะไปประมาณเท่าไหร่ เป็นกิโลเลยมั้งเนี่ย โอ้โห
โอ้โอ้ยยังไม่จบอีก
นู่นเลย
โอ้ ถึงนู่นเลย โหโคตรยาว